หาซื้อมะเขือยาวไม่ได้ครับ เราต้องใช้อ้อยแทนครับ เอาหลังจากกีฬาพื้นบ้าน เสียงนกหวีดดังขึ้นแล้ว เอาตอนนี้ครับโอ้ใช้เวลาครับไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงครับ <laughs> ไม่น้อยกว่าสามสิบนาที เออเอาทีมไหน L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  ขอเพลงหน่อยเน่งเน่งขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย จึกจึกตึงจึกอะจึกตึงจึกอะจึกตึงจึกจึกตึงจึกเอาเอา เอา ต้องใช้ต้องใช้อ้อยเท่านั้นนะครับที่จะเดาะกรอบได้ อย่านะครับอย่าเอออย่านะครับอย่าช่วยกันครับ อย่าช่วยกันช่วยได้แค่แรงเชียร์ครับช่วยได้แค่แรงเชียร์ครับ เอาแล้วกรรมการดูกรรมการดู เอา เออ เออ เออเออเอา เอา เอา สีขาวสีขาวกุดเยอะหรือเปล่าครับโอ้
ห้ามจับเชือกแล้วห้ามจับเชือก
เอา
ปล่อยเชือกครับผม
อย่าจับเชือกนะครับ ใช้เอวเท่านั้นนะครับ ใช้เอวครับอย่าจับเชือกครับ สีขาวโอโลป่ะครับ อ๋อโอ้ยดูเอลครับดูเอลถ้าคนโสดนี่เอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยเอลจะดี <laughs> ต้องไปบริหารเอวครับเอาสีขาวสีขาวสีส้มสีขาวสี
พวกเดียวกันนะครับบอกว่า ดนตรีเนี่ยนะครับมันเป็นความบันเทิงใจที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดฟังดนตรีแล้วไม่ม่วนหูนี่แทนว่าผมไม่ได้แล้วล่ะ แค่พิธีกรวิผู้บรรยายก็ยังเห่าใส่เรื่องเนี่ย เนี่ยเพลงใหม่ก็จับได้เหมือนกันนะครับ โอ้ยว่าก็ครับแต่ว่าเพลงเดียวกันเต้นคนละจังหวะจะเข้าจังหวะเหมือนกันนี่โอ้มันก็ธรรมดาเลยพี่น้อง ทางเรามองดูเวลาแล้วเห็นว่าเราจะเต้นไปจนกว่านักกีฬาฟุตบอลจะหายเหนื่อยว่าอย่างนั้น
โอเคครับ เดี๋ยวมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำครับ โอเค เน่ง เอาเน่งไง เรามีมาตรฐานเดียว ไม่มีสองมาตรฐาน